ดีไม่ว่าดีท่านผู้ชมตีเหยื่อปลอมติดต้นไม้นะ มาได้กลับไม่ได้ครับ แค่นี้เองนะ สวย สุดยอด <laughs> ล่าวัดคัน
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผมท่านผู้ชม วันนี้ท่านผู้ชมอาจจะดูแปลกๆนะว่าผมมาทำอะไรที่นี่ ท่านผู้ชมได้ดูคลิปของอาจารย์นุคลิปก่อนนะฮะ ก็จะที่นี่ก็จะเป็นบ้านของอาจารย์นุครับผม
เมียไม่ให้อยู่ที่บ้านแล้วครับ ก็เลยย้ายกันมาอยู่ที่นี่ฮะ นานครับพี่ชัดก็ไม่นานครับ
ไม่นานนะ
ได้มาอยู่ด้วยกันแน่ฮะ
แต่ว่าวันนี้ผมมาในนามของ PAD นะจ๊ะ ดูสก่อน วันนี้ใส่ชุดฟอร์ม PAD ครับผม วันนี้ไปชัด PAD 1วันนะฮะ
รู้สึกว่าหล่อกว่าคลิปอื่นเยอะเลย
โอเค วันนี้ผมจะมาตก เขาเรียกว่าอาจารย์นุตกหน้าดิน ครับ ตกสปิวนะ ส่วนอาจารย์นุจะตกชิงหลิวนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ยืมอาจารย์นุทั้งหมดเลยนะครับ ท่านผู้ชม พกมาแต่คันเหยื่อปลอมนะฮะ เดี๋ยวผมจะตอนเช้าผมไปลองตีมาแล้วเหยื่อปลอม ก็โอเคนะปลาตามกัด ตัวสองตัวนะแต่อากาศมันร้อนนะสู้ไม่ไหว ตอนลงไม้แล้วก็ลองตีเหยื่อปลอมสักไม้สองไม้กันนะฮะ ยังไง ล่าวัดคัน ก็ขาดไม่ได้ครับสำหรับการตีเหยื่อปลอม อยู่ดีไม่ว่าดีท่านผู้ชม ตีเหยื่อปลอมติดต้นไม้นะ อยู่บนนู้นนะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องปีนขึ้นไปเอานะ โอเค เด็กๆจะลอกเลียนแบบนะครับ ไปถอดก็เจ็บตีนดิ โอ้ my god สูงชิบหายเลย สูงนะเนี่ย กูขึ้นมาได้ไงขึ้นแล้วลงไม่ได้ครับ โน่ลงไงดีวะ โอ้ไปได้ละได้ตื้มตรงเงี้ย
ได้ไม่หัก มันเหนียวจะตาย
ตอนนี้แม่งโคตรเสียวเลยอะ โอ้ไม่ถึง ต้องได้ไม้อะ โคตรเสียว เอาไงดีวะไปต่อดีไหม เดี๋ยวครับผม เอ้ยอยู่ดีๆไม่ว่าดีได้แล้ว โอ้ยไม่ได้ง่ายเลยนะท่านผู้ชมการถอยก้นถอยหลัง <laughs> ขึ้นต้นไม้เนี่ย ผมว่าไม่สามารถจะกลับตัวได้นะเพราะกลับตัวนี่ผมตกต้นไม้ทันทีครับ ก็สูงอยู่นะท่านผู้ชม นู่น ถึงจะเป็นน้ำนะฮะแต่ก็เจ็บนะ จุกเลยอะฮะจุกแน่นอนตกไปสูงขนาดนี้นะก็ประมาณตึก 2-3 ชั้นครับตอนเนี้ย มาได้แต่กลับไม่ได้ละคราวนี้ กลับไปไงวะอย่างเงี้ย เกิดปัญหาแล้วครับท่านผู้ชม มาได้กลับไม่ได้ครับ แค่นี้เองนะมันอยู่ตรงนี้ผมต้องเหยียบไปขาผมไม่ถึงอ่ะท่านผู้ชม เรียกกู้ภัยด่วน ได้กลับบ้านแล้ว ท่านผู้ชม <laughs> รอดแล้ว <laughs> ดีใจ เย้ ติดต้นไม้ เกือบชั่วโมง ครับ จากที่ติดต้นไม้ไปเกือบชั่วโมงนะฮะท่านผู้ชม ยอดต้องขอบใจน้องนูนะเอา ไม้ไปส่งให้ผมงั้นผมลงไม่ได้
ยินดีต้อนรับการกลับมาครับ
โอเควันนี้ผมจะใช้อุปกรณ์เป็น ตกหน้าดิน1คันนะครับท่านผู้ชมก็ใช้เหยื่อเป็นไส้เดือนนะดูทุ่นอันนี้เรียกว่าอะไรครับจืน
จุน
ภาษาไทยเรียกว่า
ตะกัว
ตะกัว ทุ่นคืออันไหน
ทุนไม่มี
อ๋อทุ่นมันคืออะไรลอยๆใช่ไหมครับอ๋ออันนี้เรียกว่าตะกัวนะฮะกี่กรัมไม่รู้10 20 30 กรัมนะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆเพราะไม่ชำนาญเรื่องพวกนี้นะฮะก็วันนี้ใช้เป็นคันนี้1คันครับผมแล้วก็อีกคันหนึ่งผมจะตกเป็นสปิวนะ ก็คันนี้ครับผมก็ตะกัวก็ใหญ่อยู่ฮะ
จัดไป
อันนี้คือนุทำให้ผมหมดแล้วนะ อยากรู้วิธีทำยังไงก็ลองติดตามดูในช่องอาจารย์นุนะครับว่าสอนยังไงบ้างนะ ถ้าเกิดผมโปรแล้วผมจะมาสอนบ้างนะแต่คราวนี้ก็ต้องยืมอุปกรณ์ของนุมาใช้ก่อนนะครับ โอ้ยผมยังแบบรู้สึกเสียวๆอยู่นะเมื่อกี้ผมเป็นคนกลัวความสูงนะท่านผู้ชมก็ไม่คิดเลยว่าต้องขึ้นไปข้างบน คิดผิดจริงๆนะฮะเตือนไว้นะฮะท่านผู้ชมครับเด็กๆนะอย่าทำตามนะครับผมที่ขึ้นไปอ่ะถ้าขึ้นแล้วลงไม่ได้ไม่มีคนช่วยลำบากเลยนะฮะต้องเรียกกู้ภัยอย่างเดียวเลยนะครับ
เรียกกู้ภัยเลยเหรอ
โอ้สูงขนาดนี้ต้องกู้ภัยอ่ะท่านผู้ชมดูบนนู้นดิ โอ้มันไม่ได้ต่ำๆนะ นี่เหยื่อไส้เดือนครับท่านผู้ชม อย่างเชื้อไส้เดือน AF นะฮะ ใครอยากได้ไส้เดือนก็ติดต่อผมได้นะผมมีฟาร์มไส้เดือนนะครับผม โอเค ตรงไหนดีเนาะ
ตีน นั่นน่ะ
พอดี
เนี่ย
เฮ้ย
เข้มชั้น เฮ้ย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  เปลี่ยน
ไปแล้ว อยู่
อยู่ครับปลาอะไรปลาอะไร
ว้า
กำมัง
มันได้แล้วอันนี้
กำมังเว้ย
ท่านผู้ชม แตกแล้วครับ นำแล้วนำแล้ว ปลากระมังนะฮะ ก็โอ้เต็มปากเลยท่านผู้ชมดูปากนะ กินอร่อยเลยขอไหวนะครับเบากว่าผิวกว่าขอจินดามณีนะฮะ โอเคเก็บ เดี๋ยวนุจะเอาไปทอดกินนะ ประมาณ
ประมาณครับ
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็เย็นแล้วนะฮะเหมาะกับเวลาตีปอมท่านผู้ชม สวยเลยครับ ท่านเดี๋ยวลองตีดูนะฮะ น้ำขึ้นมานิดหนึ่งจากตอนเช้าครับผม ในช่วงเย็นละ น่าจะมีตัวนะเพราะตอนเช้าตีมันร้อนด้วยปลาไม่กัดเลยเดี๋ยวลองเย็นๆนะอากาศแบบนี้น่าจะมีโอกาสได้ตัวสูงครับผม นั่นผ่านไป สว่างก็ไปอยู่แถวนั้น
ตาตาตก
พวกเรา เหยื่อปลอมปามนะครับผม <laughs> ไม่ได้ตัวหลุดครับผมเมื่อกี้ ถ้าเกิดเห็นนะเดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะที่ผมทำหลุดไปนะน่าจะเป็นปลาช่อนนะท่านผู้ชม ผมไม่ได้มากับนุคนเดียวนะตอนนี้พี่ๆก็มาเติมครับผม <laughs> มาเพิ่มเติมอีก2คนนะฮะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ น้าเอบิ๊กบอยครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณกับของขวัญที่ให้นะครับ โหตั้ง15ตัว
คำว่าปาล์มพูดเบาๆก็
อะไรอะ ธนาคารสุดหล่อของเรานะครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
<laughs> พี่แม็กครับผม
ครับผม วันนี้มาร่วมทริปสนุกสนุกครับ
อะไรนะ feel อะไรนะ
feel แคมป์ครับ feel แคมป์ครับ วันนี้มา feel camp ครับผม
ฟิลแคมครับ ผม ฟิลแคมแต่ผมไม่ได้อยู่นะฮะจะปล่อย
<laughs>
นุกับ พี่แม็กแล้วก็เฮ้ยน้าเอ๋ไม่อยู่นะก็มีพี่แม็กกับนุนะครับอยู่กัน2คนก็ตามชมในช่องของนุนะครับว่า บรรยากาศจะเป็นยังไง feel แคมป์เนี่ยมันฟินขนาดไหน โอ้ยมาแล้ว
มาแล้วครับ
ฝีมือพี่แม็กครับผม
<laughs> ตัวใหญ่มากนะครับ โอ้โหไซส์ประมาณโลกว่าครับ
อยู่ในใกล้ๆกล้องก็ใหญ่แล้วครับ
<laughs>
<laughs> ปลาดุกกินเหยื่อผมครับ <laughs> ตอนนี้ผมยังไม่ได้กลับนะเดี๋ยวสักพักก็ น่าจะกลับละแต่ว่าตอนนี้คือไม้เนี่ยผมลองเฉยๆนะเฮ้ยได้ปลาดุกอ่ะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ สนุกนะฮะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มานั่งตกปลาน้ำปิงแบบนี้นะ work มากครับ ยังไงก็เวลาค่ำแล้วเดี๋ยวผมจะกลับบ้านละยังไงก็ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะยังไงวันนี้ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ควายมันอยู่ทางซ้ายมืออ่ะก่อนเลยพวกเราเดี๋ยวเราลอง โทรไปหานุ PAD ดูนะว่าตอนนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ วิดีโอคอลดูนะครับผม เป็นไงบ้างครับผม ขอดูปลาหน่อยครับผม
ได้ครับ นี่ฮะ
โอ้โหแกงเสร็จแล้วครับฝีมือใครเนี่ย
ฝีมือพี่แม็กกี้ฮะ ยังอยู่ครับพี่ชาร์ตมาแล้วนะมาแล้วนะ คุณน่ะขาดเรียนน่ะคุณขาดเรียนน่ะ
<laughs>
เหมือนเนี่ยอยู่แค่เหมือนเนี่ย
โอเคครับผมขอให้สนุกครับผม
โอเค
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear.